นี่เป็นมือของผู้หญิงที่โชคดีที่มีดวงสามีอุปถัมภ์ เป็นมือซ้ายนะคะ สำหรับผู้หญิงมือซ้ายจะเป็นสิ่งที่ชะตาชีวิตกำหนดมา บริเวณเนินสุขมีเส้นอุปถัมภ์ คนที่มีเส้นอุปถัมภ์หลายเส้น จะดูมีดวงในเรื่องของคนอุปถัมภ์สนับสนุนค้ำจุน หรือมีบุญเกื้อบุญหนุนอุปถัมภ์ค้ำชู เวลาตกทุกข์ได้ยากลำบาก ก็จะมีคนหยิบยื่นความช่วยเหลือมาให้ หรือเรียกว่ามีดวงคนอุปถัมภ์ และจะเห็นได้ว่าเนินสุขจะอิ่มเต็มสวยนะคะ กว้าง นั่นหมายความว่าชีวิตครอบครัวมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เส้นมันนี่ลายเยอะนะคะ การเงินสะพัดคล่องตัวถึงแม้ว่าจะไม่ได้ประกอบอาชีพการงานใด แต่ก็จะมีสามีให้เงินให้ทองใช้จ่ายไม่ขัดสนนะคะ และก็ยังมีเส้นสะสมมรดกเอาไว้ให้กับบุตรหลานบริวารได้ นี่เป็นมือของผู้หญิงที่โชคดีที่มีดวงสามีอุปถัมภ์ เป็นมือซ้ายนะคะ สำหรับผู้หญิงมือซ้ายจะเป็นสิ่งที่ชะตาชีวิตกำหนดมา บริเวณเนินสุขมีเส้นอุปถัมภ์ คนที่มีเส้นอุปถัมภ์หลายเส้น จะดูมีดวงในเรื่องของคนอุปถัมภ์สนับสนุนค้ำจุน หรือมีบุญเกื้อบุญหนุนอุปถัมภ์ค้ำชู เวลาตกทุกข์ได้ยากลำบาก ก็จะมีคนหยิบยื่นความช่วยเหลือมาให้ หรือเรียกว่ามีดวงคนอุปถัมภ์ และจะเห็นได้ว่าเนินสุขจะอิ่มเต็มสวยนะคะ กว้าง นั่นหมายความว่าชีวิตครอบครัวมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เส้นมันนี่ลายเยอะนะคะ การเงินสะพัดคล่องตัวถึงแม้ว่าจะไม่ได้ประกอบอาชีพการงานใด แต่ก็จะมีสามีให้เงินให้ทองใช้จ่ายไม่ขัดสนนะคะ และก็ยังมีเส้นสะสมมรดกเอาไว้ให้กับบุตรหลานบริวารได้